เรามาทำความรู้จักกับสมุนไพรไทยที่ช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายว่ามีอะไรบ้าง ฟ้าทลายโจรที่เรารู้จักและคุ้นเคยกันดี โดยฟ้าทลายโจรมีสารที่ชื่อว่าแอนโดรกราโฟไลท์ช่วยยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสได้ในทุกระยะ และช่วยยับยั้งการอักเสบ และยังมีสารประกอบสารที่มีฤทธิ์เย็นหนืด ช่วยจับโปรตีนของไวรัสให้อยู่กับที่ทำให้ฤทธิ์ของฟ้าทลายโจรต้านไวรัสได้ดียิ่งขึ้น และช่วยป้องกันผลข้างเคียงจากยาปฏิชีวนะได้ ลดการบีบตัวของลำไส้ ต้านเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการท้องเสีย ช่วยรักษาอาการไอ เจ็บคอ ป้องกันและบรรเทาหวัด สามารถยับยั้งการแพร่เชื้อโควิด -19 ได้ ทำให้ผู้ป่วยอาการไม่รุนแรงมีอาการดีขึ้น และมีส่วนช่วยในการป้องกันปอดอักเสบ โดยสารชนิดนี้เป็นสารที่ต้องจำกัดปริมาณที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันอย่างถูกต้อง เพื่อให้ยาฟ้าทลายโจรสามารถออกฤทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฟ้าทลายโจรไม่สามารถป้องกันไวรัสเข้าสู่เซลล์ได้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องฉีดวัคซีนโควิดและต้องมีมาตรการป้องกันโรคเช่นเดิม ยาฟ้าทลายโจรมีทั้งแบบแคปซูลและแบบเม็ด ทานวันละ 180 มิลลิกรัม วันละ 3-4 ครั้ง ไม่ควรทานติดต่อกันเกิน 5 วันต่อสัปดาห์ และไม่ควรทานต่อเนื่องเกิน 3 เดือน สำหรับผู้ป่วยที่ใช้ยาฟ้าทลายโจรควรทำตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด กระชายขาว กระชายขาวมีสารสำคัญได้แก่แพนดูราทิน พินอสทรอบิน สารสกัดกระชายขาวมีฤทธิ์ในการยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสโควิด -19 ได้ที่ปริมาณความเข้มข้นในระดับน้อยๆ โดยไม่เป็นพิษต่อเซลล์ ประโยชน์ของกระชายขาว ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็ง ลดการทำลายตับเมื่อได้รับสารพิษ และยังมีประโยชน์ต่อระบบทางเดินอาหาร ต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร ส่งผลดีต่อผู้ที่เป็นโรคกระเพาะอาหาร ข้อห้ามและข้อควรระวังของกระชายขาว 1. ไม่แนะนำในเด็ก สตรีมีครรภ์และสตรีให้นมบุตร 2. ผู้ป่วยที่เป็นโรคตับและผู้ที่ได้รับยาละลายลิ่มเลือด ผู้ป่วยที่เกี่ยวกับโรคเลือด ควรปรึกษาแพทย์